โอ้โห เชื่อแล้ว ว่าแสบตาจริง พี่กุ้งเอ๊าะนะ คันที่พี่แอด โอเคบัสเพชรบุรีที่ถ่ายไปนะ เป็น12ล้อของแต่งยุ่น นะ นานๆมาทีนั่นแหละ ก็ไหนๆมาแล้วก็ถ่ายหน่อย เดี๋ยวจะรู้สึกเสียดายทีหลัง นะถ้าพร้อมแล้วก็เราก็ไปรับชมกันเลยนะไป สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกายเคติบัตไทยแลนด์นะครับหรือว่าใน TikTok ตากล้องท้ายวงการนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ รถ ผักนะครับ หรือจะไม่ผักดีพี่
ผักก็ได้ครับ
ผักก็ได้นะ
ครับ
เป็นรถของสมหวัง Express นะครับหรือ ที่คนรู้จักของคันนี้คือรถของพี่กุ้งเอ๊าะนะครับ รถดังนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่
โจ้ครับผม
โอเคพี่โจนะครับ ถ้าว่าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับบาย โอเคครับคันนี้ก็จะเป็น Hino 500 Vector นะครับเหมือนที่ผมบอกไว้เป็นรหัส FL1A นะครับยัดคานเพิ่มเป็น12ล้อนะจ๊ะ
510 ล้อ
มา10ล้อซิ่ง
ใช่ครับ
หน้ามาแล้วก็ยืด ไปหลังขยับไปหลังอีกเพราะว่ารถมันเป็นช่วงยาวมา แล้วก็ขยับไปหลังแล้วก็ยัดล้อเพิ่มมันก็จะสมส่วนพอดี มาดูชุดหน้ากันก่อนเลยแล้วกัน มาพี่โจ ชี้เลยว่า ตรงไหนเป็นงานหุ้มหรือว่า
ตรงไหนเป็นงานหุ้มก็คือว่ามันเป็นงานมาอย่างนี้เลยครับมาจากวันชัยอย่างนี้เลยครับ
อ๋อมาจากวันใจแบบนี้เลย
อ๋อ
ครับผม
วันใจจัดมาให้แบบนี้เลย
ใช่คือวันชัยจัดมาอย่างนี้เลยครับ ทั้งชุดหน้าชุดข้างแบบเนี้ยครับ ครับ
แล้วก็ ด้านบน
ด้านบน
เป็นอันนั้นหน้านี่เขาเรียกอะไรนะแก๊ป
เก็บหน้าครับ
หมวก
หน้า
ครับ
ไม่หมวกอยู่ด้านบน
อ๋อ
อ่ะไอ้ข้างบนเขาเรียกว่ากระเช้า
แก๊ป โอเค
กระเช้าหรือว่าหมวก
ครับ
เป็นงานยุ่น
ใช่ครับ
เป็นงานยุ่นงาน
เก็บนี่เป็นงานยุ่นครับแต่ว่ากระเช้าของวันชัยครับ
กระเช้า โอเคกระเช้าวันชัย
อ๋อกระเช้าของวันใจ
ใช่ครับ
เช้าอยู่ด้านบนนู่น
โอ้ย
แล้วก็ งานขากระจก
ขากระจกเป็นของวันชัยครับ
อ๋องานไทยงานชัยใช่
ใช่ครับ
เป็นงานไทยเป็นงานญี่ปุ่นเฉพาะหมวก
ใช่ครับ
ไม่ใช่หมวกแก๊ป
แก๊ป
เย็บ
เรียกก็ผิดเลย แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนเปลี่ยนแน่นอน
นี่ปัดน้ำฝนรู้สึกว่าจะของยุ่นแท้นะครับ
อ๋อ สุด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 ประเทศอีกแล้ว
ยุ่นแดงครับไม่ใช่งานชุบนะครับ
เพราะว่า
อ๋ออ๋อเออเออใช่มันไม่ได้ชุบ มันเหมือนกับมาตั้งแท่งเลยอ่ะ
มาหมดเลย ถ้าไม่ใส่ไอ้นี้ก็ใส่แบบเขาเรียกนะแผ่น
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นของเดิมอ่ะ
อันเดิมอ่ะ
มันจะมีตัวสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยที่เอาไว้ถอดน็อตอ่ะ
ใช่
ครับใช่ใช่
มันจะเป็นแปะไอ้นั่นหรอมันแงะออกได้
อาจจะเป็นแปะแปะแปะเข้าไปตรงเนี้ยครับ
อันนี้ก็คือครอบไปเลย
อืม
ใช่ครับ ส่วนตรงนี้มาคือแบบมันมาอย่างนี้ทั้งชุดเลยครับ
อ๋อ
ก็คือว่าไขน็อตใส่ได้เลย
อ๋อโอเค
ก็ซื้อ เป็นกล่องเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อืมครับ
ครับ
เปิดโลกอีกแล้วเหรอ
เหมือนโลก เพิ่งสังเกตไงว่าเอ้ามันเงาเงาน่าจะไม่ใช่ของเดิมแน่นอน
ใช่ กรอบป้ายพี่
ขอบป้ายครับขอบป้ายเป็นของบ้านเราครับ
อ๋อของบ้านเรา
ครับผม
ใส่กันทั่วไปแล้ว
บ้านเรา
ถ้าจะไม่ปิดข้างในจะเป็นไฟเส้นนะ แวบ
ไม่แน่ใจนะครับ
เป็น LED อะนะ
เป็น LED ไฟเส้น
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เห็น พี่เติ้ลพาคินเปลี่ยนอยู่กันก่อน ไป ติดไฟใต้ท้องสีเหลืองเด้อ วิ่งกลางคืนนี้อย่าบอกเลยว่าวิบวับมาก
ก็ เก็บทุกรายละเอียด
เกล็ดปลาล้วนๆ
ไฟ ราวบันไดเป็นยุ่นนะ
ยุ่นครับ
ยุ่น
เป็นงานยุ่นนะเห็นแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็น LED
เป็นหลอดไส้
เป็นหลอดปกติ
เป็นหลอดธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าเป็นงานน่าจะเป็นของยุ่น
งานยุ่น
เพราะว่าตรงนี้เป็นแก้วเป็นฝาครอบเป็นแก้ว
อ๋อเป็นแก้วด้วย
เป็นแก้วครับ
เพิ่งรู้อย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่พลาสติกนะครับ
แล้วพวกไฟเลี้ยวข้างปิดน่องอะไรเงี้ยพี่
ก็
จากวันชัย
มันใช้หมดเลยครับ
อ๋อโอเค ปิดน่องนะจ๊ะ
น่องปิด มือจับแล้วก็คิ้วเขาเรียกคิ้วไหม
คิ้ว ใช่ครับ เมื่อก่อนมันเป็นเกล็ดปลาแล้วก็เอาไปขัดก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วก็
อ๋อ
เลยได้แบบแนวเรียบๆใส่วิ้งมา
ใช่ครับ
ก็คือของแบบนี้ไม่
อันนี้ซากุระ
อันนี้ซากุระครับ
ก็มีครอบแคปด้วยเงาเงาไม่เงาดู
ครอบแคบครอบแคบ
ดู
นี่ถ้ามันได้บันไดหยุ่นนะโอ้ย
บันไดเห็นว่าจะถอด
หลุดมาอีกแล้วหลุดมาอีกแล้วเทอย่างเทอย่าง
ไม่เพราะว่าน่าจะดูอย่าง
มีคนสงสัยนะครับ
เพราะว่า ปีนขึ้นอ่ะมันเป็นรอยเลย
ว่า
เวลาเรา
ไฟเนี้ยมันเป็นยังไง
นี่
นี่มันเป็นอย่างนี้
เนี่ย
จะเป็นหลอดอยู่ข้างในนะ
รอยรองเท้าอะครับ
ก็เลยถอดยอมถอดดีกว่า
ใช่ครับ
ก็ล้อเป็นมีเนียม
มีเนียม8ใบ
มีเนียม4 ใบ
สี่ใบครับ
เฉพาะ
อ๋อกระบองหน้า
ข้างหลังเป็นล้อชุบ
หลังชุบ
ล้อมีเนียมแล้วก็มีฝาครอบ
ฝาครอบของวันชัยครับ
ครอบน็อตวันชัย
อันนี้ไฟ ด้านข้างเป็น LED นะครับ เป็นงานยุ่นด้วย
ใช่ครับ
ขอไม่บอกราคานะเดี๋ยวมีคนเงี้ย เดี๋ยวว่าแพงแน่นอน
แพง มีคนเคยบอกราคาแล้วแหละให้ท่านผู้ชมไปตามดูใน YouTube แล้วกันของคันนี้มีคนเคยบอกไว้แล้ว
ก็ประมาณเท่าไหร่ก็ตามที่ช่องที่เอส
โอเคบัสเพชรบุรี
วัดฟักเพชรบุรี
หรือในนามแอดโอเคบัสนั่นแหละ
นี่ก็คือเป็นล้อที่ว่า เพิ่มเพลาขึ้นมายัดเพิ่ม จากร้อย
นี่เดี๋ยวไปจะเป็นเพิ่มคานหน้ามาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มี
ก็มีทั้งหมดอยู่ 10 ดวงนะครับเฉพาะราวข้าง
การถังน้ำมัน ราวข้างนะเป็นเล
ราคาไปสืบมาเองนะครับ แต่อย่าไปเกะของพี่กันนะ ขอเลย ก็ถังน้ำมันเป็นสแตนเลสนะพี่หรือว่า
เป็นงานหุ้มครับ
พุ่มไหมพี่
งานหุ้มครับหุ้มเก็บปลา
พุ่มเกล็ดปลา
ภูเก็ตปลาถังนี้400 ลิตรได้ไหม
ครับ400 ลิตรครับ
อ๋อ400 ลิตรนะความจุนะ ถังหุ้มเกล็ดปลา
แล้วก็ส่วน
ไฟนม
ไฟนมหน้าจะเป็นพลาสติกนะ
เป็นพลาสติกครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นของแท้นะ อ่า
เป็นงานแท้เหมือนของพี่เจสกายจำได้ไหมที่ว่ามันเคยมีแตกอ่ะ
เป็น
ใช่ใช่
ที่มันเป็นของแท้อะแต่ว่ามันก็แดงปกติแหละแต่ว่าเปลี่ยนสลับให้เหลืองเข้ากันหมดไง
อ๋อครับ
ครับก็เลยเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวเหลืองไฟนี้แดง
อ๋อแต่ก่อนมันคือแดงทั้งคู่
เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนคือจะไฟเลี้ยวเหลืองใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไฟปกติแดง
อ๋อก็ขอแปลกๆหน่อย
อ๋อ
ไปเปลี่ยนเอาสลับกันเอา
สลับไอ้นั้นสลับโคมเหรอ
ใช่ใช่สลับโคมเอา
มาถึงล้อหลังล้อหลังนี่จะเป็นล้อชุบนะ
เราชุบครับ
อันนี้เป็นมีเนียมแล้วก็ฝา
ชุบ10 น็อตครอบดุมเอ้ยครอบเผา
พอเพาก็จากวันชัย
ใช่ครับ
วันชัยจัดมาให้ ไป
ใช่ทั้งหมดครับ
แล้วก็มีไฟด้านล่างนี้ด้วยนะสว่าง
นีออน
ลีออนครับลีออนบ้านเราปกติ
ที่คนเห็นใน TikTok กันเยอะๆนั่นแหละ
สว่างอะ
ใช่
ก็ใน TikTok อ่ะเห็นนะถ่ายมาเป็นเฮลิคอปเตอร์อะไรน่ะ นั่นแหละ
แล้วก็ มี rare item ที่ว่าไฟท้ายคันนี้
ได้ไหม
โอ้ย มีน้อยนะไฟเลี้ยวเนี่ย
ท้าย
ไฟท้ายเนี่ยมีน้อยในประเทศไทย
ใครลองถามใครเคยเห็น
มีใครเคยเห็นมั่งก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ
เนี่ยด้านนอกมันก็จะเป็นไฟเบรกกับ ไฟแล้วก็ตรงกลางนี้มันจะเป็น
ไปเลี้ยวครับใช่
ไฟเลี้ยว
ผมไม่บอกราคากันแล้วกันแต่ว่าประมาณเวฟคันหนึ่งคู่หนึ่ง
เว็บอะไรบอกให้ชัดเว็บอะไรบอกให้ชัด
ประมาณโอ้เป็นเวฟแล้วกัน
110 125
115เข้าไป ก็ประมาณเวฟ110คันหนึ่งคู่หนึ่ง ราคาประมาณนี้
ครับเห็น
ครับพิมพ์ ครับทีมนี้ เหมือนว่าจะเคยเห็นเขาใช้ใส่ด้านหน้าด้วยที่เขาใส่เป็นราวด้านหน้า
มีเคยเห็นมีคนใส่อยู่ใส่บนหมวก
ใช่ครับใช่ใช่ ใส่บนหมวกอะครับ
เออใช่ใส่
เขาจะเทราวมาแล้วก็เอาทับทิมใส่
แล้วก็ไฟนี้ได้จากไฟ
ไฟเบรกนี่ของใครพี่
ไฟเบรกนี้ น่าจะใช่
คนอ้วนไหม <laughs>
ชื่ออะไรนะชาวลิตไหม
ชาวลิตที่
ใช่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 
พี่บอล
มีเมียทุกอำเภอ
ใช่ใช่
ที่มีเด็กอยู่หาดใหญ่อะ
ใช่ใช่
เรียกว่าเด็กทุกอำเภอดีกว่า
เสียแล้วเนี่ย ติดข้างเดียวแล้วเนี่ยข้างนี้น้ำเข้าแล้วเนี่ย
ตีข้างเดียว
ส่งเคมส่งเคม
เคลมแล้วแหละพี่บอลมาดูเร็ว
ส่งเคมพี่บอล
น้ำเข้าแล้วเนี่ยข้างเนี้ย เสียเลย
ดวงละเท่าไหร่ดวงละ500ไหมดวงไฟ
ไม่แน่ใจนะฮะ
ประมาณ500
ไฟไอ้กระพริบมาเลย
ไฟกระพริบ
กระบะนี่เป็นเลสทั้งใบไหมพี่
เป็น หุ้มกุข้างในเหมือนรถงัวครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็น
ปกติมันจะเป็นแค่พื้นใช่ไหมปกติแค่พื้นแต่นี่มัน
รั้วเลส ใช่ครับ
อืม
ข้างเลย
เป็นรั้วเลสแล้วกระบะเป็นกระบะพรีเมียมเลย
อืมครับบอยพี่เนี่ย
แล้วก็กุข้างเหมือนรถงัว
อ๋อครับ อยากจะขึ้นไปถ่ายนะแต่ลำบากก็ไม่เอาดีกว่า
เปิดตัวถ่ายได้
<laughs> ไม่เอาพี่เก่งใจ
เดี๋ยวค่อยเปิดประตูไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งซ้าย
เหมือนกันกับฝั่งเมื่อกี้เลย
แต่ว่าจะมีท่อเพิ่มมา
มีท่อกับหม้อลมเบรก
หม้อลมเบรกเขาชุดเดิมใช่ไหมครับพี่
เดิม
เดิมครับชุดเดิม
ลมเหลือแน่นอน
ไม่เคยถอดสักทีนะพี่
ก็ ก็เดินจากน่าจะวันชัย
ใช่ครับวันชัย
เพราะว่า รถมาจากวันชัย ทั้งคันเลยกระบะที่ต่อที่วันชัย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงฝั่งนี้
อะไร
หัว
อ๋อ นู่น
ไปเลย นี่จะมีหัวรั่ว แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดหลังเปิดแค่ด่วนเอา
ไปด่วนก็ลั่นทุ่งแล้ว
ก็จะมาฝั่งนู้นก็ไปยื่นด้วย ดูรวม
สวยนะ สวยนะคันนี้สวยนะ ระดับประเทศนะจ๊ะ
จับหัวพูดอะไรเงี้ย ขึ้นด้านบนไหม
บนไหน
บนกับ
เราขึ้นไปดูบนกระเช้า
ไปขึ้นไปบนกระเช้า
โอเคได้ แล้วบนก็เป็นกระเช้าเก็บของนะ ไม่มีหล่นนะ โอ้ยไม่กล้าเดินเว้ย นี่
เนี่ย
ภายในบน
ด้านบน
แก๊ปกับกระเช้า
เดี๋ยวเสียว
เก็บปลา อย่าสั่นลมอย่าพัดนะ แล้วก็นี่มาดูกระบะกัน เหมือนรถวัวถ้าคนเคยเห็นรถวัวก็จะเนี่ยหุ้มเลนข้างๆเลย
มันจะหุ้มแผงหุ้มด้านแผงด้านข้างแล้วก็
หุ้มแผงข้าง
ปกติเขาจะไม่หุ้มเพราะว่า ไปทุกผักก็
ไม่เอาต้องอะไรมาก
คือมันใช้แค่พื้นนะ แต่ว่านี่ก็ต่อสเปครถวัวมาเลย
หุ้มพื้นหุ้มข้าง
มันสูง
โอ้ยไม่กล้าเดินนะเนี่ย ปัญหาคือตอนลง
นี่ก็จะเป็นล้อ
งานไทยไหมนี่
เป็นงานญี่ปุ่นครับ
สี่รูนี่งานญี่ปุ่นปะ
สี่รูงานญี่ปุ่น
นี่กี่นิ้ววะเนี่ย8 นิ้ว
ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วแต่นี่ มาถึงแล้วไฟบรรดุนี่ไฟบรรดุ
ไฟบะดุก งานยุ่นเลดนะเนี่ย
เป็นงานญี่ปุ่นอลูมิเนียม
ปีเนียม เป็นปีเนียมนะ
ข้างละหลายบาทอยู่ไม่บอกแล้วกัน
เดี๋ยวแงะ อุ้ยแต่สวยนะแต่ว่าไฟบะดุก
เป็นงาน เหมือนงาน CNC ของญี่ปุ่น
อันเนี้ยอันนี้อันแบบนี้จะเป็นพลาสติกเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยพลาสติก แต่อันนี้เป็นมีเนียมก้อนแล้วก็มากึง เนี่ยเสียงฟังเสียงรู้เลย
รวมด้านบน
สวยนะเนี่ย
ไม่ค่อยมีใครขึ้นมาหรอก
พอ เอ้ยมี เขาไม่ค่อยมีใครบ้าขึ้นมา
ส่วนมากก็จะเป็นไว้ที่เก็บของ
ลงเถอะเสียว
งานญี่ปุ่นแท้นะ
ครับผม
สองดวง
ที่เป็นแค่สองดวงเด้อ
โอเคสว่าง สว่างโคตรๆเลย
สว่างตาแตกเลย
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึงไปดูด้านหลังท้ายนะสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงด้านล่างก็
แท้เด้อญี่ปุ่นนะ
ยุ่นนะ ไอ้นี้ไม่เอาแบบ
ถอดออกไหมถอดออกถอดออกถอดออก ขาดไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ยถอดออกถอดออก
เนี่ยสติ๊กเกอร์สีเหลืองแดงก็จะเป็น
อย่าแซวเขาเยอะเดี๋ยวเขาเขิน
เอาไปแปะบนเลสไหมพี่หรือว่ามาตั้งแผ่นงี้เลย
เอามาแปะบนเลสครับ
อ๋อแปะบนเลส
แต่ว่า ไอ้ติ๊กเกอร์มันมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยแต่ว่าทับบนเลสเนี่ยเลสตัวเนี้ย
อ๋อโอเค
ใช่ติ๊กเกอร์
อ๋อ เออนี่ไง
ไม่พี่อันนี้ผมว่าถอดได้แล้วบังสติ๊กเกอร์
ก็
อ๋อบางสติ๊กเกอร์ใช่ไหม งี้ให้เขาหน่อย
กลัวพี่บอลตีตายแล้วรอบนี้แซวเยอะแล้วตั้งแต่คลิปก่อนๆนู่น
อ๋อ นึกว่าแบบงานทั่วไปไม่ได้ลึกๆงานญี่ปุ่นนะสติ๊กเกอร์
ครับ ทับทิมก็แท้นะครับ
โอเค
ครับผม
ก็สุดประเทศอ่ะ
ในทั้งคัน
ทับทิมแท้ไม่ใช่ดวง25 บาท30 บาท
หมดเนี่ยน่าจะมีหลายคันเพราะว่า
ก็ ประมาณคู่ละ400อ่ะอันละ400อ่ะ
โอ้
อุ้ย คือคู่หนึ่งนี่คือ
แผ่นหนึ่งเนี่ยนะ
อ่าใช่
โอ้โห
อันละ200อ่ะ
400นะทุกคน
อันละ200
อันละ200ทับทิมแท้ โอ้ย
ร้อยกว่า
เดี๋ยวเรามาดูการสะท้อนแสงของทับทิมแท้กันนะครับว่ามันเป็นไง
แม่งเมื่อกี้มันได้
ดวงละ200
มันไม่ถ่ายให้เมื่อกี้ ถ่ายไม่ลาว
เอาทำไมอ่ะ
มันในนี้ไม่สุดไง
อะไรไม่สุด
ไอ้เนี่ยพอดึงมันเนี่ยมันมีปัญหาอยู่
อ๋อ
มันฝืด
ดู
ไม่เอาไม่ ไม่ถ่ายไม่ลาว
แรงใหม่เลย โอ้ไม่เป็น professional เลย
ติดกล้องไงนี่ พี่คุณ
ชอบไฟเลี้ยวนี่ชอบไฟท้ายนี่จัง
เวฟคันหนึ่งอ่ะคู่หนึ่ง
พอจะใช้มันหยิบยากขึ้นมาเลย เนี่ย
โอ้ พี่เห็นอยู่
มันจะไม่เหมือนกัน
ต้องไปดูบนถนนจริงนะเวลารถไฟรถส่องอะพี่
ใช่ ใช่ เวลามัน ยิบระยะแบบ ไม่เหมือนกัน
โอ้ยขอโทษครับ อ๋อ มันไม่ได้อันนั้นหมดนะมันเห็นเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ใช่ใช่
เป็นเหลี่ยม
จะไม่เหมือนกัน
ก็ถือว่าสุดอีกอย่างหนึ่ง
ก็ ไฟดวงละ200 กว่าบาทก็คิดเอาแล้วกันต่อดวงนะแล้วดูหัว
ทับทิมตัวละ200
คือแผ่น
กว่าบาท
ละ
แล้วพิมพ์ไม่
แผ่น
เกือบ500อ่ะ
เกือบ500ต่อแผ่น
ตีก็แผ่นละ 500อ่ะ
นับดูทุกคนมีกี่แผ่น
แล้วเนี่ยมีกี่แผ่นดู
เพียบ
นู่นอ่ะ เต็มท้ายอ่ะ
ก็หลายพันอยู่อะ
แล้วก็สติกเกอร์ก็เป็นงานยุ่นนะ
สติกเกอร์ยุ่น จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถของสมหวัง Express นะครับหรือที่รู้จักกันในนามกุ้งเอ๊าะนะครับ สุดประเทศครับคันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ชมนะครับที่รอชมจนจบนะแล้วก็ถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับว่าจะให้รีวิวคันไหนอีกถ้าผมมีโอกาสได้เจอหรือ พี่เขาได้มีโอกาสแวะเวียนมาก็จะถ่ายให้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะวันนี้จบกันไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับบ๊ายบาย